รู้สึกตื่นเต้นนะครับ เพิ่งเคยมีเมียนะครับ ก็รู้สึกแปลกเหมือนกันที่ ตัวเองจะไม่ได้เรียกกันว่าแฟนแล้วแต่จะเป็นสามีภรรยานะครับผม อย่างผมเป็นทหารมาก็ไม่มีอะไรมากครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะบอกว่า ให้ดูตัวอย่างอะไรที่ดีก็เก็บไว้อะไรที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งไปก็ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่น้องๆทุกคนที่เป็นตัวอย่างที่ดีตลอดมา แล้วผมก็จะเก็บเอา ไป ปรับใช้กับชีวิตผมนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากครับขอบคุณครับ
เย้นะครับอ่าอีกหนึ่งคำถามครับอีกหนึ่งคำถาม ประทับใจ ในตัวแบบในตัวแบบเจ้าสาวยังไงครับ พี่เฟรม
ประทับใจแทบจะทุกอย่างเลยครับ
เช่นเช่นเช่นสักหนึ่งเรื่อง
สักหนึ่งเรื่องเขาเป็นคุณครูเนาะ
ครับ ครับ
บางอย่างเราอาจจะพูดแค่ประโยคเดียว
อ่า
แต่เขาก็จะจัดการให้จนครบหมด
อันนี้ประชดหรือเปล่า ประทับใจหรือประชด
เอ่อเราไม่จำเป็นต้องตัดสินใจ
อ่า
เราก็ยื่นโจทย์ไปเลย เดี๋ยวเขาจัดการให้หนึ่งสองสามสี่
อืม โอเค
เราก็แค่
เป็นกระบวนการ
ครับผมแค่นั้น
โอเค แล้ว